กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องเสาเข่งก็สิมาเฮ็ดกินสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเมนูของเฮาก็คือเนียนหมักแปบเนาะเนียนหมักแปบใส่เขียดเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิไปกินข้าวซุ่มกันตอนเช้าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เสาเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งห้องน้ำเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าสร้างเพิ่นได้ก่อได้ซองมื้อเนาะพี่น้องแต่ว่าเสาเข่งก็บ่ได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวเสาเข่งก็สิลงไปอัปเดตห้องน้ำก่อนจังสิขึ้นมาเฮ็ดกินสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องมี เอฟ ซี เพิ่นนะให้ออกไปหาอยู่หากินข้างนอกเนาะพี่น้องก็ไปเนาะแต่ว่าเสาเข่งบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องบางทีเฮาไปน้ำห้วยน้ำห้องเนาะ เสาเข่งก็บ่อยากถ่ายไปได้พี่น้องย่านโทรศัพท์ตกน้ำเนาะพี่น้องหาเขียดอยู่ห้วยเนาะคันไปแถวโกดอาจสิถ่ายอยู่แต่ว่าเขียดมันก็ยังบ่ทันได้เข้าคุมบ่ได้เข้าฮูปานใดเนาะพี่น้องส่วนลายเพิ่นไปหาก็มีแต่ใส่สวิงเลาะห้วยเนาะแต่ว่าน้ำมันลายคือเสาเข่งไปตอนนั้นเนาะพี่น้องน้ำเพียงแอวเสาเข่งก็ย่านโทรศัพท์ตกเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องที่ถ่ายแต่แบบว่าอยู่ในเฮือนเนาะเสาเข่งก็สิถ่ายคลิปแบบชีวิตประจำวันนี่แหละเนาะพี่น้องมื้อนี้เสาเข่งก็ สิมาถ่ายกินข้าวยามเช้าเนาะพี่น้องเสาเข่งบ่เคยถ่ายจักเทื่อเนาะพี่น้องเฮ็ดกินยามเช้าหรือว่ากินข้าวตอนเช้าเนาะพี่น้องหรือว่าตอนสายตอนสายนี่สิมีแหน่หรือว่าตอนเที่ยงให้เนาะพี่น้องก็ตอนแลงก็บ่เคยถ่ายเพราะว่ามันมืดเนาะวันนี้เสาเข่งก็เลยสิมาถ่ายตอนเช้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องก็โอเคเนาะเดี๋ยวเฮาก็ลงไปเบิ่งห้องน้ำก่อนจังมาเบิ่งเสาเข่งเฮ็ดกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ก่อ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าวงกบยังบ่ทันได้เนาะวงกบกับบานประตู สร้างก่อว่านนี่เนาะพี่น้องกับตัวนี้เนาะอันนี้ก่อมือซืนนี่พี่น้อง ห้องน้ำสะเข่งมักใหญ่นึงจ้อง อันนี้สิเป็นห้องถ่ายเนาะนี่เพิ่นสิขันห้องอยู่บอนนี่แหละพี่น้องห้องอาบกับบักใหญ่นึงเนาะ สังกะสีก็ยังบ่ได้ไปซื้อเนาะพี่น้อง ใกล้เป็นจริงแล้วพี่น้อง กะ ถ้าเพิ่นก่อแล้วก็ยังแต่บานประตูเนาะพี่น้องแล้วก็สิได้โบกอะไรเนาะ แล้วก็สังกะสีพี่น้อง ยังประมาณสามอย่างเลยเนาะกะโหลเสาเข่งก็บ่ได้ปูเลยพี่น้องบ่ได้ใส่เลยเนาะบ่ได้ปูกะโหลเลย
เงินก็บ่กะโลก็บ่ได้ขายขาดขาดอยู่ก็เอาเฮ็ดบ่เป็น ยากยาก
อันนี้บ่อนห้องน้ำเก่าเพิ่นสิเฮ็ดคอกเป็ดหรือว่าคอกไก่เนาะพี่น้องทางหลังห้องน้ำ พวกเพิ่นเก็บไม้อยู่แถวนั้นเนาะ ส่ำนี้แหละพี่น้องห้องน้ำเสาเข่งเนาะก็คือ เฮาเฮ็ดกะไม้กะที่จริงก็พอเสาเข่งเฮ็ดหั้นแหละเนาะพี่น้องซอยไม้ซอยหยังแต่ว่าไม้ก็ต้องได้ไปซื้อเขาเนาะพี่น้อง แต่ว่าไม้นี่ซื้อเอา ช่องลมก็ใส่แต่ทั้งข้างเนาะ ก็ยังแต่โบกกับมุงหลังคาเนาะพี่น้องแล้วก็บานประตูส่ำนี้แหละเนาะ แล้วก็เพิ่นสิคั่นห้องทางกลางอีกเนาะพี่น้องก็ยังเหลือบ่หลายเนาะแต่ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ดอกพี่น้อง สาวเข่งก็สิมาเก็บผักขึ้นไปเนียนหมักแปบใส่เขียดนั่นแหละเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง สาวเข่งอยากปลูกผักบุ้งเนาะพี่น้องก็เว้าไว้ตั้งแต่แรกแหละแต่ว่ามันบ่มีบ่อนสิขุดใส่เนาะ ต้องถ้าผักกาดตัวนี้มันดอกซะก่อนพี่น้องจั่งสิมีบ่อนปลูกเนาะ นี่ก็จะเป็นผักสลัดสาวเข่งอันนี้เป็นผักกาดซ้อมเนาะพี่น้องกำลังติดเนาะเราก็สิมาลกเอาผักหอมป้อมเด้อพี่น้อง มันถี่หลายเราก็สิลกเอาเลยเนาะพี่น้องเราสิบ่ได้หลิเอาใบมันเนาะ งามอยู่ได้พี่น้องผักสาวเข่งก็ได้เนาะ กำลังสิงามเพราะว่าสาวเข่งใส่ฝุ่นอันฝุ่นขี้งัวแน่แล้วก็ฝุ่นขี้เป็ดเนาะพี่น้อง ฝุ่นขี้ไก่บ่ได้ใส่เนาะอย่ามันเค็มบ่ใส่หลายเลยพี่น้อง มาย้อนเอาน้ำตัวนี้ต่อเนาะพี่น้อง ที่จริงหัดที่กว่านี้ได้สาวเข่งเก็บขึ้นไปเทื่อละกำเทื่อละกำพี่น้องใส่แจ่วใส่หยังแต่ละเทื่อเนาะ ลกเอาเทื่อละ ก็สี่โลพี่น้อง เทื่อละสี่ห้ากกโลด มันถี่หลายมันก็บ่งามพี่น้องมันอยากงำกันเนาะ แล้วเราก็สิไปเก็บผักเสริมแล้วก็ผักบัวต่อเนาะพี่น้องผักเสริม ผักบัวเราก็สิลิเอาใบมันเนาะลิเอาใบซ้อนมันพี่น้อง ผักบัวมันเป็นผักบัวน้อยๆเนาะพี่น้องมันก็เลยเป็นจั่งซี้เนาะ หัวมันน้อยๆเนาะพี่น้อง ต่อมาก็สิมาผักเสริมเนาะผักเสริมก็งามงามพี่น้องดู ลองดูยอดมันพี่น้อง ยอดใหญ่ขนาด คนแถวบ้านเพิ่นก็เฮือนใกล้เพิ่นก็เอาไปปลูกเนาะพี่น้องแต่ก็บ่เบิดเนาะ เฮาก็บ่สู้ใส่ปานใดผักอาจจะต้องกินแบบพวก พวกเนียนพวกนี้พี่น้องจั่งใส่พวกเนียนพวกพวก ลาบจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้สู้เด็ดมันเนาะ นี่เฮาก็สิพอแล้วเนาะพี่น้องได้แล้วผักหอมป้อมกับผักบัวเฮาก็สิขึ้นไป เฮ็ดกินกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็สิมาจี้หมักพริกเลยเนาะพี่น้องเฮาสิ นี่เสียบใส่ไม้เนาะ หมักพริกดิบซื้อเนาะพี่น้อง สาวเข่งบ่มีส่วนหมักพริก ห้าพันหรือว่ายี่สิบบาทกันน้อยๆเดียวพี่น้อง นี่ พริกของเรา จีบักพริกพี่น้อง เฮ็ดกินแบบ ลาวๆเฮานี่แหละเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ ขั้นตอนทำอิฐก็ต้องใส่หมักเผ็ดก่อนเนาะพี่น้อง เฮาก็ตำตำตำเนาะ หลายๆคนก็สิบ่จักหมักแปบเนาะพี่น้องเดี๋ยวเสาเข่งสิให้เบิ่งเนาะ เสาเข่งก็บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะพี่น้องแต่ว่าบ้านเสาเข่งเอิ้นหมักแปบเนาะ นี่พี่น้องหน้าตาหมักแปบเนาะมันก็คล้ายๆคืออันหมักหมักแตงแฮเนาะ มันเป็นเครือพี่น้องเสาเข่งก็สิใส่ตำลงไปเลยเนาะ คือเผ็ดคักพี่น้อง ต้มใส่กันกับเขียดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องมันดักมืดแน่เด้อพี่น้องอยู่ในเฮือนเนาะใต้ไฟอยู่มันก็บ่สว่างเนาะ ฝนบ่มีประตูด้านเดียวพี่น้อง อาหารเช้าของเฮามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดเราก็สิตำตำเนาะพี่น้องให้มันหมุนเลยเนาะ ตำให้มันหมุนซะก่อนพี่น้องเฮาจังสิมาปรุงเนาะ เฮาก็สิมาปรุงกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอันเฮามันอยากหมุนเลยเนาะ ใส่แป้งนัวลงไปเนาะ ต่อมาก็สิเป็นข้าวคั่วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วมันจะสิได้หอมเนาะพี่น้อง เมี่ยนหรือสุปนี่บ้านเสาเข่งเพิ่นสิใส่ข้าวคั่วได้พี่น้อง สุปหน่อไม้ก็ใส่ข้าวคั่วเนาะสุปหน่อไม้ก็ คันว่าเนียนเนียนหยังก็แล้วแต่เนาะก็ใส่คือกันแต่แล้วแต่บางคนเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง หน้าตาเนาะเดี๋ยวเสาเข่งก็สิมาซีมเบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะ เผ็ดอหลีนี่ จางเกลือ จางเกลือเนาะพี่น้องใส่เกลือจักหน่อย ต่อไปกะนี่พี่น้องเป็นผักเนาะผักเสาเข่งในซอยมีผักหอมป้อมแล้วก็ผักเสริมแล้วก็ผักบัวเนาะพี่น้องเสาเข่งก็สิใส่ลงไปเลยเนาะเพื่อความหอม นี่พี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้าเฮาก็สิมา ลวกอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องให้มันเข้ากันเนาะ อากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วเป็นหวัดเนาะ ว้าวใส่ผักเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวสเขตออกไปเบิ่งให้เบิ่งอยู่บนแจ้งๆค่ะเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็แล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสเขตสิมาตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เนียนมักแปบหรือว่าเขียดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็นี่หน้าตาของเนียนของเราเนาะ เสาเข่งก็สิใส่เป็นนัวเนาะพี่น้องปลาแดกเสาเข่งก็บ่ได้ใส่เนาะเพราะว่าเราใส่ตอนต้มแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เป็นนัวใส่ข้าวคั่วแล้วก็มักพริกเนาะพี่น้องสำนี่แหละแล้วก็เกลือหน่อยหนึงเราก็ต้องซีมเบิ่งเนาะเพราะว่าตอนต้มเราใส่ปลาแดกแล้วเนาะพี่น้องตอนต้มเราใส่น้ำปลาแดกยันว่ามันเค็มเนาะ เราก็ซีมเบิ่งถ้ามันจางจึงใส่เกลือเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีผักเนาะพี่น้องง่ายๆเนาะเมนูมื้อนี้ก็เฮาก็ไปกินกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิมาลงมือกินกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้สิเป็นส้มผักเสียนเนาะ อันนี้ก็เนียนที่เฮาเฮ็ดนั่นแหละ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ เฮาก็ฮักก็เคยกิน กิน
นี่มาแปลกเครียดปะ ใส่เขียดไปไหน
หืม
สองร้อยสองร้อยปลาย
ว่า
จ้า ข้าวแตกแตก ต้องระบายมาก่อหอบตัวนี้ หัวห้องน้ำ
ผมให้มัน
ตอนนี้แซ่บ
มันเหงาเองเหรอ
บ่มีแจ่วเขียด อืม
<coughs>
พวกกูก็ตัวเอง ตอนนี้เราก็กินข้าวแลบเป็นตีเฮียมห้อยแล้วเนาะพี่น้องก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เซาเข่งกับสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี